โรงเรียนบ้านกวางงอยรัฐราษฎร์อำนวยวิทย์ เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบหก หมู่ สิบสาม บ้านกวางงอย โดยมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบสอง คน ครูประจำการ ห้า คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน และครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการขั้นพื้นฐาน โดยดำเนินการตามแนวทางพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ฉบับที่ สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมุ่งเน้นการจัดการศึกษาทุกระดับ ทุกประเภท เพื่อการพัฒนาเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ การพัฒนาการศึกษาเพื่อความมั่นคง สร้างความสามารถในการแข่งขัน รวมทั้งสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา การการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ตลอดช่วงเวลา สอง ปีที่ผ่านมา ทำให้การจัดการศึกษาต้องเปลี่ยนแปลง การจัดการเรียนรู้ในแบบปกติที่เคยเป็น จากที่ผู้เรียนเข้าชั้นเรียนและทำกิจกรรมการเรียนการสอนแบบปกติที่โรงเรียนแบบออนไซต์ บางสถานการณ์ที่เกิดการแพร่ระบาด จำต้องเปลี่ยนรูปแบบการเรียนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และทำกิจกรรมอยู่ที่บ้าน โดยใช้รูปแบบการเรียนผ่านออนไลน์ ทำใบงานกิจกรรมแบบฝึกแบบออนแฮนด์ และผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ซึ่งทางสถานศึกษาก็ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อให้ครอบคลุมตามหลักสูตรและตัวชี้วัดที่กำหนด เพื่อให้ผู้เรียนได้รับความรู้และทำกิจกรรมการเรียนการสอนให้ได้มากที่สุด แม้ในยามเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาด และปฏิบัติตามข้อแนะนำและข้อปฏิบัติของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ก็ตาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ได้กำหนดนโยบายและเป็นองค์กรขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาโดยเน้นให้สถานศึกษามีการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ ผู้บริหารเป็นผู้นำทาง วิชาการ ครู ปรับเปลี่ยนวิถีใหม่ สร้างสรรค์พื้นที่การเรียนรู้ ผู้เรียนมีทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นทิศทางในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพโรงเรียน โดยเฉพาะในด้านคุณภาพผู้เรียน มีเป้าหมาย สี่ ประการคือ หนึ่ง นักเรียนอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น สอง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้สูงขึ้น สาม นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์คุณธรรมขั้นพื้นฐาน สี่ นักเรียนมีทักษะทางวิชาการที่เป็นเลิศ จากนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ดังกล่าว โรงเรียนบ้านกวงงอยรัฐราษฎร์อำนวยวิทย์ ได้ยึดถือและเป็นแนวปฏิบัติเพื่อให้การดำเนินงานในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนดำเนินไปตรงตามเป้าหมายของการศึกษา และได้ปฏิบัติตามแผนการพัฒนาการศึกษาที่ผ่านมาดังนี้ หนึ่ง ด้านการจัดการศึกษาเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนบ้านกวางงอยรัฐราษฎร์อำนวยวิทย์ ได้มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เป็นรายบุคคล มีโครงการพัฒนาผู้เรียนเพื่อพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนในแต่ละชั้นเรียน ได้มีการจัดการเรียนเพิ่มเติม เช่น การซ่อมเสริมการอ่าน การเขียนสำหรับคนที่อ่านไม่ได้ เขียนคำพื้นฐาน กิจกรรมพี่สอนน้อง กิจกรรมรักห้องสมุด ครูผู้สอนได้มีวิธีการปฏิบัติ รวมทั้งหานวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้และบรรลุวัตถุประสงค์ สอง ด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามเป้าหมายที่กำหนด โรงเรียนบ้านกวางงอยรัฐราษฎร์อำนวยวิทย์ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ กลุ่มคุณภาพห้องเรียน มีการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษา ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทั้งผู้ปกครองและชุมชน มีส่วนร่วมส่งเสริมการอบรมพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดการเรียนรู้ด้านต่างๆ การผลิตสื่อ นวัตกรรมการสอน การกำหนดแผนคุณภาพเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ งานวิชาการถือเป็นงานหลักของการพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา ซึ่งสถานศึกษาขนาดเล็ก สามารถจะจัดการเรียนการสอนยืดหยุ่นตามสถานการณ์ เพื่อให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามเป้าหมายที่กำหนด สาม ด้านการพัฒนาจัดประสบการณ์ระดับปฐมวัย โรงเรียนบ้านกวางงอยรัฐราษฎร์อำนวยวิทย์ ยึดหลักสูตรสถานศึกษาประถมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในการจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล และจัดบรรยากาศในชั้นเรียน โดยจัดมุมประสบการณ์ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็ก การจัดกิจกรรมส่งเสริมผู้เรียน ด้วยกระบวนการ Active Learning หก กิจกรรมคือ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์และจิตใจ ด้านสังคม ด้านสติปัญญา ด้านวินัย และด้านคุณธรรม อีกทั้งได้จัดทำสื่อ ไอ ซี ที ส่งเสริมพัฒนาการอย่างหลากหลายเหมาะสม การวัดและประเมินผลสอดคล้องกับพัฒนาการ หก ด้าน ชุมชน ผู้ปกครอง ได้มีส่วนร่วมในการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนระดับปฐมวัย มีกิจกรรมส่งเสริมความคิด เช่น บ้านวิทย์น้อย ด้านการดูแลช่วยเหลือคุ้มครองนักเรียน โรงเรียนได้จัดทำนโยบายการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนและคุ้มครองนักเรียน จัดทำโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้เตรียมความพร้อมให้โรงเรียนมีความปลอดภัย เพื่อให้ผู้เรียนพร้อมที่จะได้รับการเรียนการสอน มีการเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า องค์กรภายนอกสนับสนุนสื่อการเรียนรู้ต่างๆ เช่น สื่ออิเล็กทรอนิกส์ การจัดการเรียนรู้วินัยจราจร การใช้รถใช้ถนน ชุมชนมีส่วนร่วมในการคัดกรองและบันทึกข้อมูลในแต่ละวันของ อสม คณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบาย รูปแบบการจัดกิจกรรม ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาด มีการสำรวจประชากรนักเรียน ดำเนินการส่งต่อนักเรียนให้เข้าเรียนในระบบการศึกษา มีการนิเทศติดตาม การดำเนินงาน การดูแลช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนอย่างเป็นระบบ ด้านการจัดการเรียนรู้ของครู สถานศึกษาครูผู้สอน มีการจัดทำแผนการเรียนรู้กำหนดเป้าหมายคุณภาพผู้เรียน ทั้งด้านความรู้ ทักษะ กระบวนการ เลือกใช้เทคนิคการสอนให้เหมาะสม มีแหล่งเรียนรู้ในห้องเรียนและชุมชนในท้องถิ่น มีการวัดและประเมินผล มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการและเครื่องมือที่หลากหลาย การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เนื้อหา วิชาที่เพิ่มขึ้น เช่นวิทยาการคำนวณ ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะกระบวนการ สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดสมรรถนะที่สำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่กำหนดในแผนการจัดการเรียนรู้ มีชิ้นงานและผลงานของนักเรียนสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด จัดการเรียนรู้ช่วงสถานการณ์โควิด มีการมอบหมายงาน ใบงาน แบบฝึก ชิ้นงาน และติดตามการเรียนการสอนช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างต่อเนื่อง